บักเลย ตามีละด้วย อยู่ไกลมาน่ะลงได้ไหม อยู่บ่ไหวดอก ลงไปอยู่แล้ว กูลาไปอ้อมมาคนไหนยังเพิ่ง เออยังจ่าแล้วพอไปอ้อมมาแกล้งๆมา เออ ว่างไงน่ะเกียร์เออไปไปเลย เออ
ข้ากับไฟนี่ไม่ขาดเดี๋ยว
ไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาไปเลย แกร้านขึ้นมาแล้วก็มาจอด
มามามา เดี๋ยวหาหมองจอดก่อน
ขึ้นมาขึ้นมา เออ
รถไหลนี่เนี่ย
รถไหลเลยอ่ะท่านรถไหลเลยรถไหลเลยมันเป็นตาญาติแต่รถไหลแม่มาที่เรา
ไป
โอ้ดินซ้ายไปแม่นพูดละบัด
ไปน่ะ
ไป
ไปบางมือไม่ได้ยุ่งหรอก
เออไม่คาดก็จะไปตัวตัว
โอ้ดินซ้าย ดินซ้าย โอ้มัน